นี่เป็นหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นขวัญใจแม่ยกเลย เพราะว่าเขาหน้าหวานไม่พอเสียงก็เพราะอีกด้วยนะคะ ก็ก่อนหน้านี้เนาะแฟนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีการแสดงลิเกนะคะ แก้บนถวายองค์ปู่ดำนะคะของเอ่อของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะ ที่จัดเต็มกันถึง สาม วัน สาม คืนกันเลยนะคะณวัดป่ากินรีนะคะ จังหวัดบึงกาฬซึ่งเจ้าภาพที่ไหนก็เจ้าภาพไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่ว่าเป็นน้องแบงค์ศรรามของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จัดเต็มสุดๆ แถมวันงานเนี่ยก็มีแฟนคลับที่น่ารักไปรวมตัวไปกันเต็มเลยนะเห็นเรียกว่าอิ่มบุญกันทั้งเจ้าภาพแล้วก็แฟนๆที่ไปร่วมงานกันเลยนะคะ แค่นั้นไม่พอนะคะ อีกไม่นานก็ใกล้จะถึงวันหยุดประจำปีของคณะศรรามน้ำเพชรแล้วนะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยจะหยุดประมาณช่วงเดือนกันยายนนะคะ ว่าแต่น้องแบงค์เนี่ยมีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ใกล้จะได้หยุดไปเที่ยวครับถึงช่วงที่แบบทุกๆปีครับเป็นหยุดประจำปีเที่ยวต่างประเทศรอบนี้เป็นมีสองทริปครับต้นเดือนไปยุโรปครับอันนั้นก็ไปทำงานทำงานแล้วก็มีเที่ยวนิดหน่อยครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็ plan ไว้ว่าจะไปญี่ปุ่นแต่ก็ดูสถานการณ์อีกทีนึงครับไม่กล้าจองอะไรเลยช่วงทำงานคือแม่เป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วครับเราก็ทำทำเพราะว่าพอเราทำงานอะไรเงี้ยครับเราก็ได้เก็บเงินอะไรเงี้ยไว้รอ รอให้มันแบบสุกงอมเต็มที่ครับแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่เลยไปช้อปปิ้งไป relax อะไรเงี้ยครับดีใจแล้วครับที่ใกล้จะได้พักจริงๆแล้วยังไม่กล้าจองอะไรเลยเพราะว่าข่าวก็มีมาตั้งแต่แบบช่วงต้นปีแล้วอะไรเงี้ยครับเราอยากไปเป็นนักท่องเที่ยวไงไม่อยากไปเป็นผู้ประสบภัยตอนนี้คิวงานเหรอครับมีจองนะครับที่แบบเป็นงานประจำปีอะครับใช่ครับเจ็ดสาร อิ่มอกอิ่มใจครับคือเรารู้เลยนะว่า feel ของการที่เราได้เป็นเจ้าภาพอะรู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบอิ่มใจที่แบบ เราได้ให้รางวัลแล้วก็จัดงานนู่นนั่นนี่ให้ชาวชาวจังหวัดบึงกาฬได้มาชมกันแฟนคลับที่อยู่ทางภาคอีสานได้มาชมอะไรเงี้ยมันอิ่มอกอิ่มใจครับเป็นงานแก้บนแสดงลิเกถวายองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราชครับ ที่วัดป่ากินรีครับใช่ครับพอเสร็จงานแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปขึ้นถ้ำนาคาเรียกว่าพักผ่อนไหมครับไปขึ้นถ้ำก็เป็นการนี่ครับพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเอ้ยเราศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปไหว้ปู่ก็สบายใจครับให้ธรรมชาติฮีลใจเรารู้สึกไม่ผิดหวังครับก็ตัดสินใจถูกครับตัดสินใจถูกกับล่าสุดนะครับที่ไปทำมาอะไรเงี้ยดีครับถ้าทำมาแล้วแบบงานเยอะแล้วก็มีคนมาชื่นชอบเนี่ยครับก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้วตอนนี้บางคิดว่าเข้าที่แล้วนะเพราะว่าก็ผ่านมานานมากแล้วครับเกือบปีแล้วครับและคิดว่าคุณหมอน่าจะไม่ได้กินตังศรรามอีกหลายปี <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ดูโง่เฮงอะไรมากมายนะครับแต่ดูแค่ว่าถ้ามันพอดีและมันเหมาะกับใบหน้าเราครับมันก็พาให้หน้าเราดูดีขึ้นและเราก็มั่นใจด้วยครับมันเกิดจากความมั่นใจมากกว่าก็แฟนคลับก็ต้องชมอยู่แล้วครับ <laughs>